โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะฮะ แล้ววันนี้เรามาอยู่กันในหน้าของเกมที่มีชื่อว่า Mahjong Way สองนะฮะคุณผู้ชมทุนประมาณ หกหมื่นห้าพัน นะ ก็ ไม่ได้มาเล่นสักพักเลยอากาศร้อนนะสักครู่นะคุณผู้ชมปรับแอร์ก่อน ไฟหน้าผมนี่มันดูแปลกๆไงไม่รู้เนาะมันเป็นบางวันนะคุณผู้ชม ก็มาไม่ต้องสนใจอะไรเยอะวันนี้เรามาหมุนกันล่อขึ้นจาก bet สามสิบเนี่ยแหละ แล้วก็ไปหยุดที่ bet ไหนเราก็จะเล่น bet นั้นแบบ ถ้าเรามั่นใจ bet ไหนเราก็จะหยุด bet นั้นแล้วหมุนยาวๆเลยนะคุณผู้ชมนะ มันไม่น่าจะเข้าไวอยู่แล้วนะครับสำหรับ scatter ผมผมเดาเลยว่ามันไม่น่าจะเข้าไวอยู่แล้วนะฮะ
东园一点红，
เวลาที่เล่นตอนนี้ก็ สิบเอ็ดนาฬิกาเป๊ะๆเลยนะคุณผู้ชม เออ สิบเอ็ดนาฬิกาเป๊ะๆเลย มาดูว่าจะรอดไปได้สักกี่น้ำนะฮะคุณผู้ชม ผมผมพยายามใจเย็นที่สุดดูนะ ผมเพิ่มหมุนนี่คือน้อยมากๆกว่าจะเพิ่มแต่ละครั้งนะคุณผู้ชม หาจังหวะเพิ่มเอาทีละนิดทีละนิดนะฮะ ตอนนี้ bet ห้าร้อยละทุนเราไม่ได้ถึง ร้อยเค นะ คือจะ bet หนึ่งพันนี่ก็ต้องคิดดีๆนะคุณผู้ชม เพราะว่ามันก็หมดแบบรวบเดียวหมดได้เหมือนกันนะ ทางที่ดีค่อยๆไล่ขึ้นไปดีกว่าฮะยังไม่เข้าง่ายๆ เพราะมันเกมที่เข้ายากอยู่แล้วนะ แต่แผนในใจผมก็คือ bet หนึ่งพันนี่แหละครับ คือน่าจะสูงสุดละ สองพัน ไม่น่า คือมันน่าวัดแหละ แต่ว่าผมว่ามันไม่น่ารอดนะครับ มันน่าวัดแต่มันไม่น่ารอดนะ อ่ะมีกำไรนะ โดยรวมดูจ่ายดีนะ เออ ดูแบบไม่ได้แบบว่าวรัวๆอะไรขนาดนั้นนะฮะ เตรียมตัวขึ้น หนึ่งเค โอ้โห มัน หนึ่งเค นี่คือสูงสุดแล้วนี่หว่า ผมลืม ผมคิดว่ามันเบ็ดละ สองพัน นั้นเล่นมาบ่อยมาก แต่คือ ลืมเฉยเลยนะคุณผู้ชม โอเค แล้วไปนะครับ ก็ หนึ่งพัน ก็คือแม็กซ์สุดละ ออโต้เลยแล้วกันนะฮะ เราก็ไปจำผิดแล้วคุณผู้ชม เออ มาจองคือสูงสุด หนึ่งเค ใช่ไหม หรือว่ามันเป็นบางที่ บางที่ก็ bet ได้หนักกว่านี้ น่าจะแค่ หนึ่งเค นี่แหละ เราเห็นมาโดยตลอดนะฮะ ขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะฮะ จะเปิดหัววันได้ดีหรือเปล่าหรือจะเป็นวันที่ ไม่ดีก็อยู่ที่เกมนี้แล้วเพราะนี่เกมแรกของวันนี้เลยที่ผมเล่นนะฮะ ดูจากเวลาที่เล่นก็น่าจะรู้คุณผู้ชม ยากจริงนะคือสังเกตดูเลยว่าแบบ มันจะ ต้องใช้เวลามากๆผมเคยใช้เวลาหมดยี่สิบนาทีแม่งไม่เข้าคุณผู้ชม จนจบแม่งก็ไม่เข้าคือคลิปนั้นก็กลายเป็นว่าไม่มีอะไรเลยนะครับ แต่วันนี้ผมว่า มันยังมันยังพอจ่ายข้างนอกถึงมันไม่เข้าแต่มันก็ยังมีจ่ายมีอะไรบ้าง งานหินอยู่แล้วเล่นมาจองใช้เวลานะแต่ก่อนต้องเร่งคลิปไปเลยนะใช้เวลานานเกินไป สีทองเยอะจัง ไม่ได้เลย เริ่มขาดทุนแล้วนะฮะ
五条
ได้ลุ้นนะ ได้ครับได้ครับมาแล้วโอเค เห็นผมเห็นเลยนะแบบอยู่ข้างบนตรงนี้นะอยู่ข้างบนตรงนี้ รู้เลยมาแน่นะโอเค ก็ จากใจจริงๆเลยนะจากตรงๆเลยนะเพื่อนนะ อยากให้ได้แตกไปเลยครับไม่อยากเล่นลุ้นต่อแล้วเพราะว่ามันใช้เวลา แน่ๆแล้วฮะเพราะเข้าไปแล้วรอบแรกรอบสองอาจจะยากโอ้โหคูณสิบแล้วนะ โอ้ไม่จ่ายได้ไงอ่ะ โอ้โห มาถึงคูณสิบแล้วแท้ๆอ่ะว้าวฮะอ่ะว้าวฮะอ่ะ สวยแล้วนะเนี่ย ไหลหน่อย เฮ้ยมันเป็นไปได้ไงอ่ะดูดิคุณผู้ชม คืออะไรอ่ะ คือลายแม่งน่าได้มากแต่ไม่ได้นะฮะ อืม กรอบทองมาความหวังสุดท้ายฮะ ตามนั้นอย่างที่เห็นแต่มันก็มีกำไรแหละ แต่กำไรไม่เยอะนะฮะอืม อย่างเงี้ยคือจะเลิกได้แบบ คาใจแน่ๆล่ะคุณผู้ชม คือมัน โอ้โหดูดิ ทำไมทำอย่างนี้วะ น้องแตกไม่สุดเลยฮะ ลายสวยนะแต่แบบดูแตกไม่สุดเลย เอาไงดีพอเลยไหม คือกำไรไม่ได้ไม่แทบไม่นับเป็นตัวเลขเลย
东园一点红，东园一点红，
หรือว่าจะไปต่อดีผมรู้สึกแค้นอ่ะคุณผู้ชมแค้นอ่ะจะเลิกก็เลิกแบบ ไม่เหมือนเหมือนไม่ได้อะไรมาอีกปะ อืม ไหนๆก็มาขนาดนี้ละ
东园一点红。
เนี่ยไหลแบบนี้ได้ปะ คือในฟิลิปปินส์ไหลแบบนี้ได้ปะเออ โอเค ในที่สุด ก็ได้จิ้มสักทีนะฮะมีอีกไหมขอเล่นนิดนึงที่เผื่อมีมาอีก โอ้ถ้ามาอย่างนี้ตอนคูณสิบนะคุณผู้ชมคือจบเลยฮะ คือจบเลยครับจริงๆคือน่าจะแตกยับยับอยู่แล้วแล้วเบ็ดสุด มาอีกแล้วฮะ มาอีกแล้วฮะแล้วคูณห้าคูณห้าก็หย่องได้ไง วันนี้จ่ายนอกดีกว่า ชัดเจนเลิกกำไรหนึ่งบาท ตีเป็นเรื่องกลมหนึ่งแสนบาทคุณผู้ชม มีไหม โอเคพอ เลิกครับ แต่นอกดีกว่านะเออแต่ก็ดวงฟุกใช้คำนี้ดีกว่าฟุกครับ อะไรก็ไม่รู้นะคุณผู้ชมโอเคประมาณนี้ไว้เจอกันคลิปหน้าขอตัวลาไปแล้วสำหรับวันนี้สวัสดีครับ